โอ้ย เช้าแล้วหรือนี่ โอ้ มาแอบนอนที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับว่า ให้ตายเถอะมีปลาด้วยนะ โอ้ อาจจะตกปลาซะหน่อย โอ้ปลาเต็มเลยนะเสร็จเราละนะจะบอกให้ อย่าพึ่งไปไหนนะเจ้าปลา
Well, the other day I seen some poor bastard get bushwhacked by a group.
นี่ต้องอย่างนี้ ไปเดินทางต่อจะถึงไร่แล้ว เลย โอ้ข้าขออภัยด้วยนะเจ้ามา ขออภัยนะเจ้าไปพักได้แล้วล่ะ โอ้ สวัสดี ท่านชองเกลหรือไม่น่ะ
โอ้สวัสดีท่านใช่แล้วท่านวิเชอร์สวัสดีท่าน
โอ้โหท่านอยู่คนเดียว ท่านไม่กลัวเลยหรือ
มีเหตุใดที่ข้าต้องกลัวด้วยเรา
แต่ว่านี่หมาใครหมาท่านหรือ
ไม่ใช่นะท่านของใครก็ไม่รู้นะ
เอาแล้วทำไมเขาเอามาปล่อยไว้ที่นี่ล่ะ
มันเป็นหมาเฝ้าสวนหรือเปล่าท่าน
อ๋อก็เป็นไปได้ท่านงั้นข้าปลูกด้วยละกันนะ
เชิญเลยท่านเชิญเลยข้าจะได้สู้กับโจรได้ด้วย
ได้เลยท่าน โอ้ยังไงมีใครมาอีกคนได้ละ
ทยอยกันเข้ามาแล้วล่ะ
แต่ข้าก็ปลูกมาเยอะดอกเพราะว่าข้ายังเหลือตกค้างอยู่ในม้าของข้าอยู่10 เมล็ดเองล่ะ ข้ามาทำให้มันจบๆไปน่ะนะ
โอ้ทำไมเหลือสองคนเองล่ะ
ตอนแรกมีคนเดียวด้วยนะท่านนี่ข้าเพิ่งจะมาสมทบน่ะ
อ้าวเหรอเหงาไหม
ข้ายังไม่เริ่มหรอกแต่ชายข้างหน้าข้าน่าจะเหงาน่ะท่านซองเกลน่ะ
อืม อ้าวเหรอ อืม ไม่กลัวโดนปล้นเหรอ
แล้ว ข้าคิดว่ามันก็ควรจะกลัวแหละนะแต่พอข้ามาเพิ่มแล้วก็อาจจะเบาใจบ้างไงท่าน
อืม
แล้วก็มีท่านอีกคนไง
อืม
ใช่ไหม
ดูหน้าตาข้าสิ
โอ้ท่านออกจะน่าเอ็นดูนะมีแรคคูนด้วยนะ
อืม
เออท่านข้าหยอกนะ
เอาละ ข้าจะมาผูกด้วยดีกว่า
โอ้ดีเลยท่าน ว่าแต่หมวกแรคคูนของท่านนั้นมันมีมูลค่าสูงไหมนั่น
ไม่รู้สิ
มันดูน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะ
อืมมันเหมาะกับหน้าตาข้านะ
ใช่เลยท่าน
ใช่
ขนปุกปุยที่อยู่ตรงเขาท่านนั่นคือ <laughs> ขนแรคคูนด้วยหรือไม่น่ะ
ได้ขนและคูนมันเป็นสายคาดอ่ะอืม
โอ้
จริงๆข้าเป็นคนหน้าเกี้ยมๆหน้าใสๆเลย
โอ้
อืม
มันดูเข้ากันดีนะท่าน
<laughs>
ท่านแรคคูน
โอ้ ข้าชื่อเดโก้
ข้าไม่ได้ยินอ่ะขอ เพิ่มความดังของน้ำเสียงท่านอีกสักนิดได้หรือไม่นะ
ข้าชื่อเดโก้
แดโก้
ใช่
ข้าชื่อวิชเชอร์นะท่าน โอ้นั่นไงมีอีกท่านหนึ่งมาแล้วนะ โอ้สีสันเสื้อผ้านะผมเขานั้น ดูสดใสเหลือเกินอ่ะ ท่านชองเกลท่านเห็นหรือไม่เนี่ย เอ้ยทำไมข้าไม่ได้ยินท่านเลยวะ
ท่านไม่ได้ยินข้างั้นเหรอ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วท่าน
อ๋อสงสัยข้า พูดเบาไปหน่อย ก็ว่าสีสันเขาก็ค่อนข้างแปลกดีนะ
ใช่
เขาเหมือนมาจากพวกแถบ
อินเดียน
ใช่ท่าน
พวกชาวอินเดีย
โอ้เขาต่อยกันด้วย เขา
<laughs> เขาว่า
มาจากแอฟริกาหรือเปล่า
เป็นการทักทายกันหรือไม่นะครับว่า โอ้ไม่รู้สิ เห็นแล้วข้านึกถึงน้ำผลไม้เป็นบ้า
<laughs>
แล้วสรุปนี่มันหมาใครกันล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สุนัขเฝ้าสวนไงท่าน
หมาป่า
ทำไมมันอยู่ที่เดียวไม่ขดุกกระดิกไปไหนเลยเนี่ยมันช่างมีวินัยดีจริงๆเลยนะ
เป็นสุนัขที่ค่อนข้างแปลก
อืม
ยังไง น่าจะเป็นเจ้าของนะ โอ้นั่นท่านลูคัสหรือเปล่านะ
ว้าวท่านลูคัสรู้นี่
โอ้สวัสดีท่านลูคัส
สวัสดีท่านลูคัส ท่านลูคัสมีปืนสั้นขายหรือยังอ่ะ
เฮ้ย ท่านบิเลียสนี่
ใช่ โอ้โหท่านวิเชอร์
โอ้โห ใช่ข้าเอง
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีท่าน
อ๋อเมื่อวานท่านไม่อยู่นะมีเรื่องราวมากมายเลยนะ
อีกแล้วหรือ
ใช่ท่าน
<laughs> เอ้ยเรื่องราวอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวข้าเก็บของข้าก่อน
มีใครสนใจปืนหรือเปล่า มือสอง
มันแพงไหมท่านปืนอ่ะ
19,000 18,000
19,000เชียวหรือ
18,500ช่วงนี้
โอ้
มีเป็นช่วงด้วยหรือ
ใช่
วันนี้ท่านมาทำอะไรด้วย
ฮะ ข้าหรือ
ใช่
ข้าก็มาปลูกมะเขือเทศที่เหลือไงวันนั้นข้ายังปลูกไม่เสร็จเลย แต่ว่าไม่เยอะหรอกเหลือแค่10เมล็ดเอง เฮ้ยนั่นใครเนี่ย ใช่มีย่าไหม
ไหนท่าน
นี่นะ
เออเขาว่าใช่นะ
เหมือนเลยนะ
ท่านลองไปทักดูสิ
ฮัลโหล
สวัสดีท่าน
ใช่ไหม
ไม่ใช่ท่าน
สวัสดี อ้าวนี่ไม่ใช่นี่
หาใครหรือเปล่า
ข้
ใช่
สวัสดี
านึกว่าท่านสหายข้านะ
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้ขออภัย
สายเจ้าชื่ออะไรอ่ะ
สหายข้าชื่อมีย่านะ
อ๋อ
เขามีหนวดเขาแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กเหมือนกันน่ะข้าก็เลยนึกว่าใช่ท่านน่ะ
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรข้าโลแกน
โอ้สวัสดีท่านโรแกน
สวัสดี
สวัสดีข้าวิเชอร์น่ะ
อ๋อวิเชอร์โอเค
สวัสดีท่าน
สวัสดีท่านวิเชอร์สวัสดีท่านลูคัสหรือเปล่า
สวัสดีสวัสดี
ท่านข้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งข้าจะไปแล้วนะท่าน
ท่านจะเดินทางไปที่ใดต่อเหรอ
ข้าน่าจะไปต้มน้ำเลยนะเพราะว่ามันเป็นเศษที่เหลือยังทำไม่เสร็จ
อ้องั้นไว้พบกันท่านหวังว่าเราจะได้พบกันที่ต้มนะ
ได้เลย เดี๋ยวข้าไปลาเพื่อนข้าก่อน
ได้ท่านเดินทาง
ข้าเสร็จแล้ว
ท่านจะไปแล้วหรือ
ข้าจะไปต้มแล้ว แล้วก็เดี๋ยว โอ้ดูจากเวลาแล้วไม่น่าได้ น่าจะได้แค่ต้มแล้วน่าจะไม่ทันจะได้ไปเมือง เดี๋ยวค่อยไปตอนช่วงบ่าย
โอเคท่าน
ได้ท่านดูแลตัวเองด้วยละข้าไปก่อนละ
อุ้ยท่าน
ข้ามองไม่เห็นสักคน มีโจรด้วยหรือ
ไม่เห็น ใช่แล้วท่านเมื่อกี้มีโจร
ข้าว่าข้าโดนแม่มดบังตาแน่เลยวะ
ใช่เขาว่าท่านก็น่าจะโดนแม่มด
เพราะว่าเนี่ยม้าตัวเนี้ยข้าก็ไม่เห็นข้าเห็นแต่ไฟมันอะ
ข้าไล่ไปแล้วนะ
อ๋อ ได้ ถ้างั้นข้าไปก่อน ไปแล้วพวกท่านไว้พบกัน ไปแล้วเด้อ ไว้พบกันท่าน
โอเคท่าน
เอาละ ได้เวลาไปพักก่อนแล้วล่ะข้าว่านะ ถึงที่นอน ที่ข้าคุ้นเคยซะแล้ว ไว้พบกันใหม่